เราเริ่มต้นเย็บนะคะ จากจุดเริ่มต้นจากข้างหลังผ้านะคะ ให้แทงขึ้นมาแทงเข็มขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะคะ แทงขึ้น จากนั้นแทงลงที่จุดที่2ดึง และแทงขึ้นจากจุดที่3ค่ะ ทำเรื่อยๆจนสุดปลายผ้าเลยนะคะ ถ้าทำจนสุดปลายผ้าแล้ว เหลือจุด 0.5 เซนอีก 1 จุด นักเรียนไม่ต้องแทงเข็มกลับขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เก็บด้านหลังได้เลยนะคะ